สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามา ดู
UR แคมปิ้ง
UR แคมปิ้ง นั่นเอง
ไหนมีอะไรบ้างครับ
ระเบียงอันนี้ก็จะเป็นระเบียงชม ชมเรือแล้วก็น้ำเรือแล้วก็น้ำจะเป็นที่ชมเรือแล้วก็น้ำ
พูดดังๆว่าไม่ได้ยิน
ก็จะเป็นที่แบบว่า
ดูเขาล่องแพด้วยลูกล่องแพเต็มเลย
ก็เขาก็ล่องแพด้วย แล้ว ถัดมาดูทาง
ไปไหนต่อครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น นะดูน้ำไปชมน้ำไปน้ำใสมาก แล้ว ตรงนี้ก็มีชิงช้าให้เล่น นั่งไม่ได้
มีชิงช้าด้วย ครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู
ชิงช้าใหญ่เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าใหญ่ขนาดใหญ่เป็นเตียง
เตียงนอนเลย
อ่า โอ๊ยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นบนของเดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นบนกันนะ
ครับไปดูข้างบนกันครับ
ไปกัน อยู่นี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นชันมาก
จับดีๆนะตกกันนะ
แล้วก็มีสไล มาเลยมาเลย มีสไลเดอร์ด้วย
ไหน
นี่ไง
มีอะไรนะ
มีสไลเดอร์ด้วยค่ะ มาเลย เป็นเป็นแบบว่าเป็นบ้านเป็นบ้าน
บ้านนอร์ดิกเหรอ
บ้านให้เล่น บ้านมาเล่นที่ไหนก็ได้ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชิลๆอย่างนี้ หรือว่า นั่งเล่นชมวิว
โอ้มีคนล่องแพเยอะเลยภูผามีกี่แพน่ะ
หนึ่งสอง
เต็มลำน้ำเลย เราจะไปไหนกันต่อครับ
อันนี้เราก็จะพามาชมบ้านนอร์ดิกอันนี้ก็จะเป็นบ้านนอร์ดิกนั่นเองส่วนอันนั้นก็จะเป็นบ้านแฝดนะคะ แล้ว
บ้านแฝด
เล่นสไลเดอร์กันค่ะมาเล่นสไลเดอร์
ไปไหนนะไปไหนนะ
ไปเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์กัน
บาย
จะลงก่อน ลง let's go
ลงเลยค่ะ Let's go พี่ Let's go
ลงลงเลยไม่น่ากลัวมันหนืด
และพ่อ Let's go ด้วยนะท่านี้
เร็วมาก มาดู เดี๋ยวเราก็จะไปดูปลาคาร์ฟกัน ตอนนี้ก็จะมีคนมาแคมป์ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูปลาคาร์ฟ ที่ดูปลา มีปลาคาร์ฟด้วย
มีคาเฟ่ด้วยนะ คาเฟ่อยู่ทางนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้ากี่โมง
เข้าได้ตลอดลูกคาเฟ่เข้าได้ตลอด
ตรงนี้ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นมุมปลาคาร์ฟดูปลาคาร์ฟดูปลาว่ายน้ำ สามารถนั่งได้ แล้วเราไปดูในห้องพักกัน ของเราก็จะเป็นบ้านพักห้องพักสกายฟ้า สกายเขียว
ถึงหรือยังบ้านอะไรครับเนี่ย
มาอันนี้ก็จะเป็นสกายฟ้าถอดรองเท้า
มีอะไรบ้างเนาะในห้องน้ำเนี่ย ในบ้าน <laughs> มีห้องน้ำมีอะไรบ้างเนี่ย ไปไป
มีห้องน้ำด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่นอนชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นแบบว่าชั้นวางของ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่าแม่เข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำแม่เข้าห้องน้ำ ครับ ไหนล่ะมีอะไรบ้าง
ที่นะ แบบของนั่นของนี้
เดี๋ยวชั้นสองเดี๋ยวจะพากันขึ้น
นี่ อันนี้ก็จะพาทุกคนขึ้นชั้นสอง
สองกันขึ้นกันเลย มันจะตกไหม
มันโครงคลีน
มาขึ้นหนายาก
เลย มาเลยมาเลย
โอนขึ้นมาเลย ถึงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนชั้นสองฟีลแบบห้องใต้หลังคา
มาชั้นสอง ชั้นสองนะคะ
มีที่ดูดาวด้วยใช่ไหม
มีที่ชมดาวด้วยตอนกลางคืนส่วนตรงนี้ก็เป็นผ้าม่านสามารถชมวิวได้
ใช่ เอาด้วย ดูได้ ตรงนั้นก็จะมีแอร์สอง
ตรงนั้นก็จะมีแอร์สองอันส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบมุมนั่งเล่น
อัน สอง ขึ้น
ตากแอร์
เสร็จหรือยังจบหรือยังครับ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นซ่อนแอบ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อนแอบกัน
ไปเลย
Go
เดี๋ยวไป
ใช่ครับข้างบนหรือข้างล่าง
เราจะซ่อนแอบสองชั้นกัน ทั้งชั้นล่างชั้นสอง
โอเค
มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
จะจะไปไหนนี่จะไปทำอะไรครับ
มาซ่อนแอบครับมาเริ่มกันเลย
ใครจะเป็นคนนับ ใครจะเป็นคนนับใครจะเป็นคนซ่อน
พ่อ
เอาโอเคไปไปซ่อนไปแล้วพ่อไปหา
หนูกับน้อง ที่พ่อนัดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าไปแล้วนะสิบห้าพอแล้วนะ หึได้ยินเสียง <laughs> เจอได้คนหนึ่งโป้ง
ไม่รู้ว่าจะซ่อนตรงไหนอ่ะ
หึตูมันมีคนเข้าห้องน้ำเหรอ โป้ง มาสวัสดีครับก่อนเราจบคลิปแล้วครับ
จบคลิปเพียง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย